พี่น้องเอ้ยงามตัวนี้เนาะ
ของแท้เนาะเนาะ
คักคักคักตัวนี้เนาะ
ที่เดียวแล้วเลยตีเนาะ
คักตัวนี้
ก็มันมีครับ
เดี๋ยวยังอะไรไปจกใส่ไปมานะ เบิ่งดูอ้ายมือนะ ลิ้นสี แล้วลิ้นสีโอ้ยพี่น้องเนาะ
ตัวนั้นมันก็ขึ้นเองบ่แน่แบบ ขึ้นขึ้นมันนะ แบบเครื่องปิ้งไข่นะ
งามบ่น้องดาว
โอ้ยสีมันงาม
สีงาม โดยกราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ FC กันเบิดสุขุสุคนเด้อว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเฮาเนาะก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อกันมื้อนี้ก็อยู่เฮือนน้องแก้วคือเก่าคือเดิมเนาะหลังจากที่ว่าเฮาได้มอบสีไปเรียบร้อยตอนนี้ทางไอ้สร้างเฮาเพิ่นก็ ลงมือทาสีแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจักทาจักลิ้นน้ำเนาะเดี๋ยวทางสาวมุกดาวันสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปส้มน้ำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย เดี๋ยวมาเบิ่งทางแม่ บ้านนางเดือนเฮาก่อนนี่ มาก็โอ้เตียงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะขาดบ่ได้ก็คือเตียงงามแฮง สบายดี น้องล่าโดยเป็นแม่ครัวบ่มื้อนี้ เฮ็ดอิหยังอีหล่ะ
เผาปลา
เผาปลาโอ้ผ่านตัวนี้เนาะ <laughs> ตัวแรกพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวมาให้ซอนแหล่เบิ่ง <laughs> ปลาเผาตัวนี้เนาะดำปึ๊ดเลย <laughs> น้องแก้วเห็นเนาะกะทางเฮากะซื้อพวก กระเปาะกระปุ่นมาเฮ็ดพันธุ์ให้เพิ่นเนาะอันนี้กะทางสามมุกดากะตามไว้เป็นตีพ่อเนาะก็มีแต่ว่าปิ้งปลาสำเร็จกะสิมาปรุงแต่งให้เพิ่นเนาะอีล่ะเดี๋ยวเอ้ยไปถ่ายคลิปเลยให้เจ้าเบิ่งอันนี้หน่อยเด้อเดี๋ยวไกลขึ้นเด้อโอเคมาเบิ่งทางนี้กันก่อนพ่อแม่พี่น้อง <laughs> อันนี้ละพ่อแม่พี่น้องเนาะ ลงสีเรียบร้อย สีนี่ก็เบิ่งก็ บ่อยากละเอียดปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าทางไอ้สร้างเฮาเพิ่นทาสีบ่เป็น และก็สิได้ให้อีกคนขึ้นมาเปลี่ยนใหม่เนาะ แก้ไขใหม่ เพราะว่า <laughs> เพิ่นทาสีบ่เป็นเดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้กัน สบายดีเด้อไอ้สร้างเด้อ สบายดีเด้อทางนี้
โดยสบายดีสมุก
เด้อสวัสดีทางน้องล่าเด้อ ตัวนี่ตัวนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยงามตัวนี้เนาะ
งามบ่สมุก ของแท้เนาะเนาะ
คักคักคักตัวนี้เนาะ
ที่เดียวแล้วเลยตีเนาะ
คักตัวนี้
ก็มันมีสมุกไอ้ทั้งนี้เพิ่นเป็นสร้างมาแต่ฝั่งไทยอะนะ
เดี๋ยว อ๋ออันนี้ฮะ
เบาสีอันแน่
โอ
เพราะจังชื่อ้เพิ่นสีสมุก
สมพอจังว่า เพิ่นทาละเอียดอ่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดยเพิ่นเคยไปเรียนทาสี
แบบว่า
4 ปีได้สมุกเจ้า
อยู่พุ่น
เบิ่งกับแบบ
ถามเพิ่นว่า
ฮะ
เพิ่นมา4 ปีพุ่นน่ะ
อายุงาน4 ปีเพิ่นบ่ได้
แม่นเพิ่นพามาแต่ไทยน่ะอายุงาน 4 ปี
ว้าโต เฉพาะจังว่าเบิ่ง อ้ายสร้างครับผู้นี้ซะอายุงานจักปีเดี๋ยวเบิ่งขึ้นไปเบิ่งกัน
ปีเดียว
เด้อน้องดาว
เดียว
อ้ายสบายดีอ้ายซ่า นี่ใช่เบิ่งไปยังอะไรไปจกใส่ไผมานะ เบิ่งดูอ้ายมือนะอ้า ลิ้นสี แล้วลิ้นสีพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮ็ดได้จังสิออกบ่นี่เอาลองเอาน้ำ เออ ป้าเฮ็ดได้สิออกบ่นี่
เอาถังตัวแกเนี่ยบีบแจ้แจ้งยังนะ
ตัวแก้น่ะเบิดแล้ว
โอ้มันใส่
ตัวแก้
ตารางบ่
มันห้อนได้สมุก
ตารางเลย บัวตัวหนังเจ้า
บ่เอาจุ่มใส่ผลายได้แล้วก็ถูเอา
เปิดบ่ได้ติตัวนั้นก็ได้
บีบแจ้แจ้งเธอเลยบีบแจ้แจ้งฝ่า
อย่าไปใส่มือโป้งไง
ใช้ตัว ตัว
โอ้เสียงมันหรือเปล่า
ฮ้อนได้เนาะ
โป้ง
โอ้แล้วแล่นมา
ป้ากินข้าวแซ่บอยู่บ่มื้อนี้ น้องชายล่ะต้องป้อนให้ช้างเด้อมื้อนี้เด้อ บ่ได้เด้นะ
เจ้าอันน่ะเคยจุ่มบ่น้องล่ะ
อันนี้ยังนี่
ยืน
ประตูตีแมว ประตูน้อยเฮา คักอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะมันไม้เฮาเก็บเล็มเอาเนาะ พอได้อัด อย่างน้อยก็กันบ่ให้มาขึ้นมา
จุ่มนี่แหละมันเย็นเด้น้องหลักจุ่มมันโอ้เย็นครับ
โอ้ น้องดาวเด้ค่ะเคยทาสีบ่นี่
ห่อนจนไฟใหม่
เคยทาอยู่กับบ่เคยทา
เคยทาอยู่บ่เคยทาปานใด
โดนๆทาแต่หนึ่ง
อันแล้ว อันนี้ก็จะเป็นทางอ้ายสีตาลเพิ่นทาเนาะ
เอาล่ะจุ่ม จุ่มเอา
โอ้คักอยู่ตัวนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ใส่ ไอ้ใส่อะไรโอ้จุ่มมือไปเช็ดเนาะ เจ้าอย่ามาออกจน
ทาเบิดเลย
น้าสิใส่จิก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 เลยนะ
อันนี้ก็ประตูเฮา
ไปเท้าออก เขาจะเอาตะปูตอกตอกคน
ใส่ประตู กันอันนี้เนาะกันมาบ่ให้ขึ้นมา มาเบิ่ง
ว่าเปิดมาสี่ว่พอ
คนเกี่ยว
มาเบิ่งกัน
พวกจะแก่แล้วก็ไปจูด
ออกอยู่บ่
วู
ว้าฮ้อนบ่ได้แขนนะออกอยู่บ่นะ
เอานี่ได้สมุกใส่
คอยสู้ๆขอสู้ๆตัวน้อย
โต
ใส่อีก มาโคตรใช้มือแล้วนะ ใช่ลูก
<laughs> อันตรายได้เด้อต้องระวังได้กับสีนี่ก็ได้
ฮ้อนได้เจ้านะบ่ฮ้อนบ่
เฮ็ดผิดชีวิตเปลี่ยนได้ไอ้สร้างเอ้ย
เอาเพลงแห่งเสร็จออกน้ำแต่มัน
มันฮ้อนได้มันเย็นมันแห้ง
ติดทูแห่งเลย
มีผลายอีกอันหนึ่งหาอีกอันหนึ่งค่ะ
ว่ามันล่างๆคนก็จะเปียกหมด
หายกันหนึ่งเนาะ
<laughs> เอ้า
นี่จะฉี่
ย่อมสีให้นำไอ้แก้วก็สร้างว่าเนาะ <laughs> เราบ่เคยทาเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่เป็นหยังเดี๋ยวแก้ไขงานใหม่เนาะทาทับใหม่
อย่าไปหามันเนี่ย
<laughs> ออกอยู่ว่าโอ้ยกินข้าวบ่แซ่บแล้วมื้อนี้
โอ้ยเนาะ
QC โอ้
อันของแซ่บซ้ำกว่านี้เนาะ
เคลียร์เพิ่นไปคั่วเป็ดมาซะดอก <laughs>
อ๋อบ่ถ่ายใช้สมมุติคิดว่าเพิ่นไปจกใส่ไปมั้ย
ใส่เป็ด
แรงครึ่งนี่เนาะอ้า
โอ้โหก็น้องหลานจะไป
ว
ใช่
ย่างมันจกใส่เหรอ
นี่
โอ้มันไหวโป๊ะปะ
ถือว่าอันนั้นเบิดแล้วมือเนาะ
โอ้บ่ถ่ายได้ดอก
ต้องระมัดระวังได้กับสีนี่ต้องอดีรอได้
เหนียวเนาะ
ติดเหนียว
เด้เริ่มออกไอ้เด้ ตอนนั้นแฮงโหดกว่านี้
ไกลแล้วไกลแล้ว
อ้าวใกล้แล้วใกล้แล้ว
เอาเลยมันบ่ได้ฮ้อนบ่อ๋อฮ้อนบ่ทวีตน่ะ
อู้ไอ้สางเฮา
เช้าแล้วนะ เอาเพิ่มใช่ลูก
เอาใช้
ละลายแล้ว มันจะออก
จะหลาย
ตามเมืองพิสมุกเลย
ฮะ
อ้ายเพิ่นจบมาจากต่างประเทศ
เทศเนี่ยเทศนอก เอ้ยเว้าให้อ้ายเนาะ เราเป็นงานแรกบ่อ้าย
โดยเป็นงาน
โดยเพิ่
โอ้มัน
แรกเนาะ
นบ่เคยเฮ็ดนะ
ก็ธรรมดาเพราะว่าอันหาหนึ่ง
บ่หยอก อ้ายเพิ่นเนาะโดยโดย
เพิ่นบ่เคยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
มาเราบ่มีประสบการณ์
โดยโดย
บ่เคยเฮ็ดแบบว่าทาสีนะ
โดยโดย
พอเราบ่มีประสบการณ์ทางนี้มันก็ผิดๆถูกๆก็เรื่องธรรมดาบ่ไทย
แม่นแม่น
โดยเพิ่นก็ลองเบิ่ง
ลองเบิ่ง
ครั้งแรกวันนี้แหละ
ลองผิดชีวิตเปลี่ยนเลยเนาะ
บัดนี้เพิ่นก็สิได้มีประสบการณ์วันนี้
ประสบการณ์แล้วก็สติหลายขึ้น
โดยเทื่อหน้าก็สิได้เป็นกว่าเก่า
แม่นสิได้เป็น
เลย โอ้คันอ้ายบ่ลองผิดมื้อนี้ก็มื้อหน้าอ้ายบ่มีประสบการณ์ได้
แม่น
โดย
หั่น
แม่น
แม่นแหละ งานมันต้องมีการผิดพลาด
ใช่โลด
เออเรื่องธรรมดาของมื้อนี้หั้นเนาะ
คอยไอ้ผู้
โดย
เป็นห่วงแต่มื้อลาวหั้นแหละล่ะย้านลาวกินข้าวบ่แซ่บเนาะตอนเที่ยงน่ะ
โดยแซ่บแซ่บแซ่บคือเก่าเนาะ
<laughs> ปิ้งปลาเผาซ้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ว่าทั้งเขียนแต่เบิ่งเนาะ
ตะ ดินสีบ่แม่นทาสี
น้องหลาก็มาเฮ็ดเด้อยามบ่ได้กินปลาเผา
โอ
น้องหลากับน้องดาวเนาะน้องดาว
้ โอ้แนวมันเด้อเฮ้ยถ้าบ่มีงานร่วมนี่ตีออกจากวงเด้
น้องหลากับน้องดาวขี่รถมาเลยเลย ได้แล้ว พอแล้วบ่
อ้าวคือพอไว้แท้คือบ่ทาออกเบิดแง้ม
ได้แล้วสัน
พ่อบันลังนี่เด้
เงิมนะ
ละ
เนาะพ่อละแป๊บใส่แป๊บใส่หยังมันนี่
บาดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
มาเบิ่งทางอ้ายเพิ่นก่อน
โอ้ ทางเสาทางสีเปื้อนฮอดเสาห้านเนาะ แล้วก็เป็นงานแรกเนาะพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ก็ทางอ้ายช่างเพิ่นก็ ทางสมมุติว่าเบิ่งทาสีบ่ผ่านเนาะก็เลยให้ทางช่างอีกคนมาเฮ็ดใหม่เนาะ แก้ไขใหม่ตัวนี้ เพราะเราทาเราบ่ปัดแปรงแหละมันสิบ่หลายบ่น้อยเนาะ
เรามันแห้งเราจะแก้ได้
แม่นๆต้องเป็นมื้ออื่นพุ่นแหล้วนี่
โดย
ก็บ่มื้ออื่นก็ตอนแลง ได้อยู่ตอนแลง
โอ้บ่ตายก็สิได้เบิ่งกัน วิธีเพิ่นท่าเนาะ
วันนี้เปลี่ยนไผน้องชายหล้าบ่ขึ้นบัดนี้
บางทีมีเพื่อนอนาคตก็ได้อัน
โดยเปลี่ยนกับน้องดาวเปลี่ยนกันกับน้องดาว
เปลี่ยนกับน้องดาวเนาะ
ก็บ่ค่อยถนัดปานใดนะ
โอ้บ่ค่อยได้ทาสีบ่
เพิ่นท่าแต่หอมเทิงขึ้นไปเนาะ
มันบ่มี
โดย
ไปอ่ะ
เบิ่งวิธีท่าเด้อสมุกเด้อ
เบิ่งเด้อบ่
บางทีเจ้ามี
ทาเฮือนเจ้าเนาะ
เพื่อนในอนาคตเนาะ
เฮือนใหม่อ๋อ
เลย
ตัวมันต้องทาแบบนี้นี่
นี่เนาะอ๋อบ่ต้องทาแบบนี้เนาะ
ทาจน
ได้ขึ้นมาทายเทิงนี่ล่ะ ละ เอามาเทิงขึ้นก่อน
ใช้แปรงอันนึงได้สั่น ซื้อมา3อัน
ไปตีกัน
เบิ่งขึ้นเบิ่งเทิงๆก่อนเนาะไอ้เป็นทาเทิงๆนี่
คักอยู่ทางนี้เนาะ
จังได๋น้องหล่าคืออยู่บ่ตัวนี้
แล้วเป็นสร้างใหม่เด้อนี่
เทิงๆเนาะ เนาะ
น้องหลานเด้อ น้องหลานไทยว่า
พากันขึ้นเทิงกันเนาะ งามงาม เนาะ คักดีเนาะทางนี้กัน
คัก
ตัวมาดา
มาเลย มาเลยบ่
นี่อะไร เอามาเบิ่งหน่อยสิค่อยไปอยู่เหมือนพ่อเรามันนั่นมาตัดเข่า
อ่ะเดี๋ยวขึ้นมาเบิ่งเทิงๆก่อน ไผลงมือบัดนี้น้องหล่าบ่
ไปแปลง
อ่ะให้สองหนุ่มลงมือบัดนี้เนาะ
เบิ่งผู้นี้เนาะผู้นี้เด้อซะเนาะ
ตึง
ผู้นี้จบมาจากไสซะผู้นี้เนาะ ผู้นี้ลองเบิ่งมัน
จะมาน้ำพลอยแหละ
จะมาบ่ มีผลายบ่น้องหล่ะบ่มีบ่ผลายขาดแถวนั้นเอาผลายเอาเออจังออก
เบิ่งคืออยู่เนาะเบิ่งผู้นี้ก็ บ่เห็นอ้ายบ่เห็นทวิตแต่สมุก
อย่าพาย่องอย่าพาย่อง
พอย้องเบิ่ง
ลองเนาะ
อย่าพาย่อง
ก่อน
บ่ถาเบิ่งทวิตอะนะเพิ่นเอามือปุ่มลงมาเลยสมุก ปุ่มแล้วแปลงเลยนะ
ตอนนั้นเรา พอแล้ว
เอามือจกตาเลย
เพิ่นเฮ็ดแบบว่าทาสีสามมิติเออจุ่มลงมาเลยเพิ่นเฮ็ด เออเราต้องเกลี่ยละเอียดหน่อยนะเราจังมาจุ่มใหม่
เออต้องเขียนสิเนาะต้องแบบนี้เนาะ แบบนี้เนาะ
<laughs>
เปิดการจุ่มกันเนาะ
อืม
คือสิ เห็นอยู่ครับ
เออโอเคแล้วบัดสิ
ถ้าคนจุ่มบ่เป็นจุ่มลงหลายๆย่อขึ้นเลยแม่นย่อไปหวดไปทุกที่เลย
จวด
บอกว่าตัวเองนำบ่
แม่น
ทาตัวเองได้บ่
เป็นคนตาสั่น
ตาเจ้าของนะ
น้องน้องดาวก็ทาบ่คักก็ทาไปน้ำเสื้อน่ะน้องเอ้ย ลุยไปน้ำแถวนั้นมันน่ะ
สีขาวแล้ว
ระวังเสียสีขาวจำเนาะ
<laughs> ตุ้ยไปน้ำ
ถ้าเอาตาละเอียดนี่เนาะสิบ่ได้เก็บรายละเอียด
แม่น
อันนี้ว่านี่แม่นแล้วเลย ถ้าคืออันทางหลังมันต้องเก็บรายละเอียดเนาะ
แม่น มาเบิ่งประตูกันมาเฮาก่อน <laughs>
ก็คือเนาะ ทาสีต้องใจเย็นๆเนาะ
ใจร้อนบ่ได้ทาสีต้องค่อยไปค่อยเนียบ งานต้องละเอียด
คือทางน้องหนักเป็นกับตัวกันเนาะ
ใช้ขี้ดิน
เช็ดทีนะเบิ่งเนาะน้องหลักเลย
ขี้ไม้
มาเช็ดของมันเกลี้ยงเนาะแต่งงาม เบิ่งมันก็งาม มันแตก อันนี้คืออันแก้วผมเฮ็ดประตูกัน
กันมาน้อยขึ้นมา
มาน้อยหน่วยมาน้อยขึ้นมา
<laughs>
กันไว้เนาะ
บ่มีผาดป่าซ้ำ ต้องใส่ผาดป่าได้
เขามีฝากมีน้อยเนาะ
แดดแห้งๆผัดสืบกลืนสีเข้าไปสลบได้เป็นวินได้
ปจ้าผมมาทาอยู่เรือนเขาเนาะ
มาเอาค่าโตเมื่อส่วนตัวเลยบ่
หมอคาโตเมื่อนี่บัดมีเงินหอบได้ไหนเด้
เพื่อนหอ
มือเดี๋ยวนี้ได้เนาะ อีก10 ปีข้างหน้า
เดี๋ยวนี้นะพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่สาวมุกดาไปก่อน มินบ่ทาเอ้ยไปก่อนค่อย ดงเบิดละคอค่อย
คืออยู่บ่น้องน่ะคืออยู่เนาะ
<laughs> โอเคอยู่เด้อแม่
เออไว้เนาะมือปุ่ม
จะได้อ้ายออกแล้วบ่โอเคอยู่บ่ <laughs> บ่ได้ฮ้อนบ่มือน่ะ เออโอเคอยู่เพิ่นว่าเนาะ
จังมาถามเบิ่งเพิ่นคือทาไว้แท้ว่าเนาะ เพิ่นเคยทา
<laughs>
แป๊บเดียวไวดิปับปับเนาะ
มี
ไว
แป๊บเดียวเกือบแล้ว
เอามือปุ่มเลย
เออจุงเอามือกรอบหดเนาะ
มันตลกว่ามือปุ่มมาแล้ววะ
เอามือผมกรอบกรอบใส่ก่อน
เฮ็ดจังสมุกน่ะ
เออ
เฮ็ดจังน่ะ
<laughs> อันนั้นบาทาข่อยสิเฮ็ดพันปลาให้สร้าง
พันป่า
ฉลอง
ฉลอง
<laughs> ฉลองทาสี ฉลองเฮือนแล้ว
ทาสีเฮือนแล้ว
แล้วก็ เตียง
ฉลองเตียง
เด้อ
เบิ่งมาเบิ่งกันกัน
เด้อ
โอ้
เดี๋ยวว่าหาได้เบิ่งแป๊บนึงเด้อ
ยังยีหล่ายังน่ะ มันบ่เค็มบ่อันนี้
บ่มันอร่อย
มันอร่อย มันมีแต่เกลือแล้ว
เอาขึ้นได้ละเออ
เช็ดตัวแล้วนะมีบ่ตัวแล้วนะ
มีแล้ว
เฮ้ยเงาเบิ่งเนาะ
บ่ย่อก็ยะ มันเป็นปลาเผามันเป็นปลาปิ้ง
ปลาเผาบ่
ปลาเผา
โอ้
ห่อเมีย
โดยโดย
มื้อนี้ข่อยลงมือเองเลยบ่าไทย
ลงมือเองเลยมัน
แม่น
มีมือเองเนาะ
แต่ว่าเฮ็ดเองเลยเฮ็ดเองกินเองแซ่บเองเลย
น้องแก้วเป็นคนเผาปลา
น้องแก้วเป็นคน ปิ้งปลา ส่วนข่อยเป็นคนเฮ็ดน้ำแจ่ว
อ๋อ
แล้วก็ตำมักพริก
พริกก่อน
เพราะว่าทางสาวมุกดาจะบ่ใส่มักพริกสุกเนาะบ่มักก็เลยใส่เป็นมักพริกห่าวเอาเนาะ
โดยโดย
พวงพริกห่าวใส่
คนก็จะนะ อ่าเบิ่งก่อนเนาะ โอ้
ตำพริกซื้อไปค่ะในถั่วข่อยตำได้แล้ว
โดย
กับตัวนั้นสองถ้วย ปลากระซื้อมา3 โล3โตเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดย
ละโล
<laughs> ตัวละโล
ตัวใหญ่เนาะสมมุติเนาะ
ใหญ่อยู่
ตัวใหญ่
ใหญ่หาน้อย
โดย
ต้นหนึ่งต้นหนึ่งแบบใหม่
ตัวนี้มันใหม่
ตัวใหญ่ๆ
ให้เห็นใหม่
ไปเฮ็ดใหม่ น้องแก้วเออ
น้องแก้วกินตัวไหม
กินก็ได้นะตัว
เนาะ จะเห็นใหม่เด้
คิวหลังอย่างนี้
<laughs> มาเบิ่งทางนี้กันก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มาเฮ็ดเอานี่
เก็บรายละเอียดหน่อยบ่
เรา
<laughs>
ตู้เย็นตู้ของเรามันหลาย โอเค
เออตัว
เวลาไฟรับกับเราติดตั้ง
บดจักป่องแล้ว
มืดคือบ่แจ้ง
ยังบ่ครึ่ง
ยังบ่เครื่องป่องครับ
ไฟยัง เวลาไฟฟ้ารับ
โอ้ใครน่าจะพออยู่แล้วว่าเนาะ
มันร้อนนี่นอนบ่ได้เด้
3ป่อง พออยู่ดอกเนาะ
ติดเสลานเบิดเลยเนาะ
จะได้อ้ายออกอยู่บ่
เปิด
เบิ่งดูมือน่ะ
ออกเลย
จัก
มีการไฟฟ้าอยู่เนาะ
<laughs> ดินสิพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แบบคือเราแบบพวก
เต้อ
สมมุติกับคือไฟรับปึ๊บตัวนั้นมันก็ขึ้นเองก็แน่แบบ บึ้นขึ้นเองมันนะ แบบเครื่องปิ้งไฟนะ
เขาใส่อัตโนมัติเลยเนาะเขาใส่ต่อเขาเลยอัตโนมัติ
นี่คำคือเราย่านแต่กระด้างอย่างนั้น
เด้อเด้อ
คำคือ
ทานแล้วแล้วบ่อ้ายทางนี้
ไฟฟ้ารับไฟฟ้ามามันก็รับเองมั้ง
เรียบร้อยแล้วทางนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้
ไฟฟ้า
มันแบบเดียวกับเขาใส่ในเครือข่าย
หากแล้วครึ่งหนึง
เครือข่ายอัน โทรศัพท์คือกัน เขา
เดี๋ยวขึ้นมาเบิ่งทางน้องดาวเฮาก่อน
เมื่อเราไฟฟ้าดับปุ๊บมันก็ ติดขึ้นกันเลย
เพราะว่ามัน
ตัว
ไฟฟ้าหัวสัญญาณเนาะ หัวสัญญาณ
อยู่ห้องหมอ หมอกันหมอ
งามบ่น้องดาว
โอ้ยสีมันงาม
สีงามเนาะ
โอ้ย
ตองๆอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไฟฟ้าดับ ภายใน5 นาทีคนตาย เจ้ามัน บ่ได้ ต้องใส่ไฟอัตโนมัติน้ำ
ใส่สำรองเนาะ
ไฟฟ้าดับดับเขาติด จักไฟฟ้าขึ้น
เรียบร้อยตัวนี้เนาะยังแต่ทาไม่หลอกมาริ้ว ทางตอกทางเทิง ประตอกประตู โอ้
เอามาดูข้ามหมู่ก่อนมาดูงานในข้ามหมู่
สีแดงอองต้อง
ไข่ก็ได้เลยเจ้า
นั่นก็เครื่องทาง
3 โมง 3 โมงเริ่มได้ เริ่มยุ่งเขา ไม่มุ้ยมือเดียวมันบ่มีเข้ามา
อ่ะเดี๋ยวลงมาเบิ่งทางลุ่มกันบาดนี้ โอ้ประตูกันมาเฮาเรียบร้อย ลองเบิ่งค่ะพี่น้อง อึ๊บ ปิดลงเบิ่ง เตอกึบไว้ เรียบร้อย ไปต่อประตูข้างใน เธอ
เอาเข้าแล้วเอาเข้าเลยความจะลบเรื่อยๆเลย แต่ว่ามีคนอื่นมาหลักคิว
หากันแล้วสองด้าน
เขาจะไปเอาหลักคิวก่อน
ด้านนี้เก็บรายละเอียดใหม่
ใช่รถตั้ง ใส่รถมันจะขึ้นใส่รถต่อ
ตายเนาะ
เอา เห็นไม่เท่านั้นหรอกเห็น
ตัวคักปันยังบัดนี้
โอ้ยใช้ทุกคนเลย ใช้ทุกคนมาเขาระดับ เข้า 5 โมงแรกว่าหมดคิว เลิก
อ่ะโอเคถือว่าเสร็จเป็นทีมห้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เอาดู
ตัว จังได๋บ่เคยกินบ่โห
ไม่ว่าเพิ่นว่าสิมาลองจุ่มน้ำมันก็เลยนะ
เพิ่นว่าสิกินมัน
แทงคอเหลือกไก่เลย บ่ได้ได้ ต้องจุ่มจุ่มทุกด้านแล้วก็
คือเฮาจุ่มไม่อัน สมมุติเฮาปุ่มลงเฮาขึ้นแล้วบ่สมมุติ
แม่นถ้าเฮาป้าไปโดนมันแล้วแล้วเฮาก็สิห่อบ่ได้อีกได้
มันแล้วอีกต้องจุ่มเล็กน้อยก็เอาขึ้นเลย
แม่น
อ๋อ
พอแล้วพอแล้ว
ใช้อ้ายคนนึงได้ซะ
ใช่แล้วนะพวกนี้เลยพอจะว่า
แบ่งพักนะบ่ท้าแบ่งพักไปทั้งพุ่นอีกนะเจนึง แล้วทั้งพุ่นก็ไปอีก
บ่ต้องเกรงใจกันเนาะ เอา
บ่ใช้จานอีกนะนะหั่นน่ะ
ให้ยื้อเอาเป็นยังสมมุติ
อ้ายแขนอีหน้าบ่ทั้งน้องดาวและสิบ่ถึง
เอาเด้อพวกหลัง
นี่ใช้อันนั้นได้ซะ
เอารถกิน
อ้ายอันน่ะ
ดาวบ่กินผักเพิ่น
เอาแล้ว
ข้ามพักเลย
เพราะว่าเพิ่นจะอ้วน
อ้ายตัวเล็กสั้นเขาได้สั้น
ตอนนี้ฉัน
เฮ้ยน่ะห้องเพิ่นน่ะแม่เฮ้ย
ห้องแล้วแต่ว่า
เราไปใส่
ห้องนี้ยังเพิ่นว่า
ห้องอยู่ไส
นอนน่ะตื่นกินข้าวว่าไม่ยังอยู่
เอ้า
เพื่อนนั่นแหละ
ไปห้องแล้วไปสมุกจะไป
โอ้บ่ทาได้ไปเอิ้นไป
ใช่ครับอีก
ยังคือว่านั่น เราเป็นหยัง
ได้เคยกินอยู่บ่สะดวกอยู่เบิ่งนี่แบบ
เราบ่เคยกินปลาเผาเนาะ
คันบ่นั่นน่ะบ่อยากสะดวกปานใดได้คันกินพันแบบซี้นะ <laughs> แต่ว่าปลา
เอาเลย
อันนี้ค่ะมันบ่แม่นอันนั้นเนาะมันเป็นปลาใหม่แล้วนี่มันบ่แม่นปลาเผาตัวนี้เนาะน้องแก้วเพิ่นเฮ็ดอันตัวแรกเด้อตัวนี้
ทำไม
<laughs> ปลาใหม่ต้องตัวนี้เบิ่ง อ้าวนี่
สบายนะ สบายสบายกว่าพักหอ
อืม
สบายบ่
สบาย
แบบคือเขาห่อเมี่ยงหั่นเด้
เมี่ยงเด้
ซีมึงดูแซ่บบ่น้ำแจ่วน่ะ
เจ๋ง ยาก็ยาดอก
เป็นจังไดน้ำแจ่วเป็นจังไดผ่านอยู่บ่
ค่อยค่อยสิยอมไปบ้านนอกดอกค่อย เดี๋ยวพักหอ
เอาที่สบายใจเด้อได้
นั่นล่ะเนาะ
แกะละย้ายเท่า
มา กินมันเด้อ
ตัว
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ปั้นกระปุ่น
เด้อ
เออน้องน้ำกัน
ขอคำใหญ่ๆดูน้องล่ะ
เออ
เฮ็ดมึงดูจักบาท
ดูน้องล่ะการดูทำยังไง บ่แลนะคือ
แบบนั่งก็นั่งอยู่เตียงไม้เลยพ่อแม่พี่น้องไอ้เนาะผู้ใส่อันกับต้น
จะร้องเตียงใหม่
อิหยังมะขาม โต
ตีมัน
ก็
ลาดลงไปฮะ
อันนี้เนาะ
ใช่ไอ้สร้างเฮาคนหนึ่งคือเงียบแท้ล่ะ
จนมันก็อ่อนเอง
เฮ้ยจักเพิ่นเป็นหยังวะ
ท่วงเราไว้ท่าฉี่แล้วนั่นบ่
บ่
ฮะ
เรานอนเอาหน้าลงสมอยห้องกับสมอยอยู่ คือบ่ติงมันหยัง ไปเบิ่งง่าย
เอาแล้ว ไปเบิ่งแม่
คือสมอยอยู่ห้องเอาหน้าลงสมอยอยู่
สองเทื่อแล้วคนอื่น
เอาแล้ว
ห้องเข้าไปนอน
ตกใจเด้นี่
ทำหมดหดเอาไปเนี่ย
จังดาว
<laughs> น้องดาวให้ห่อคักไว้พี่น้องเอ้ยหุ่น เจ้าหน่อยเฮ็ดคืออ้ายนะฮะ ก่อยไปก่อยมาตักใส่ถ้วยก่อยกินคือกระปุ้น <laughs> เอา
เป็นไง ได้ไป
ยังไปห้องอ้ายเขาอยู่ย่านเพิ่นเมาฉี่บ่
เมาสีไปจักเนาะ
เมาสมุก
ตัว
โอ้
ทางน้องแก้วเพิ่นก็กินอีกครัวหนึงเนาะพ่อแม่พี่น้องผมจัดให้เพิ่นอีกครัวหนึงต่างหากพาหนึง
แค่นี้
เป็นจังได๋น้ำแจ่วไอ้ช่าง ทานอยู่บ่น้ำแจ่วมันน่ะ
โดยแซ่บ
แซ่บอยู่เนาะบ่แซ่บก็ต้องแซ่บเอา
เป็นกิโล
อืม
ต้องกินแบบใจเย็นเด้อกินใจร้อนบ่
นี่เตียงกับเตียง
ป้าถาเพิ่นลงบ่น่ะ <laughs> จุงตาดูโตนเอ็นดูคนนั่นน่ะอิหยังบ่เคยเอาเมียงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เด้อ
มันที่ยำแหลกอยู่เนี่ยฮะ
ต้องอันนั้นให้อัน
อย่านะล่ะ เออ อย่าอย่าอย่า มันก็จะแข็งแข็งหมด อย่าละ
เด้อ
ก็ห้ามละอย่าละ
โอเคบัดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวทางสาวมุกดาก็สิสั่นน้ำเพิ่นก่อนบัดนี้เนาะ
จ้ะ จังได๋สมุก แซ่บอยู่บ่
เปิดไหม เปิดได้ไหม อร่อย
อร่อย
<laughs> แต่ดูตนจักสิแม่นอันอยากให้กินแซ่บจักสิแม่นเฮ็ดบาปว่าท่าห่อเมี่ยงบ่เป็น
แซ่บบ่เนาะ ให้ไอ้แก้วเฮ็ดคำใหญ่ๆเบิ่งแหน่บัดหนึ่งเนาะ
ลองมัน
ใส่ไปมันใส่ไปใส่มาเปื่อย
เบิ่งเนาะ
แซ่แซ่แห้งหลายก็เปื่อยได้
มาปื้อ
ใส่แบ่งอันห่อเมี่ยงมาดูละ
มาเออ
ไปห้อง
บางทีก็
บ่แบ่งไหม
ใช้แล้วป้าไปหึงบ่ไปมา
เด้อ เพื่อพี่เพื่อน้องเลยทำ
เปื่อย
<laughs> พี่บ่เนาะ
ลองดูบ่แหละ นี่
คักๆเนาะ
บ่นะจะเอาคำใหญ่ก็ได้คำน้อยๆก็ได้นี่ให้เอาหนังมันกินนะ
กินต้องแบบใจเย็นๆได้ป่ะท่า
ใช้หนัง
แม่น
เต็มๆเลยอยู่ห่างแกน้ำเตย
มันเนาะ
มีแต่หน้าเตยได้นะ ป่าบ่หอจักคน <laughs> กินคำใหญ่
กินคำใหญ่ เด้อไผบ่อิ่มเนาะข้าวและข้าวทางนี้เด้อ
แซ่บ
กินนี่แล้วเขาได้ป่ะไทยบ่กินข้าวได้
กินบ่ข้าวเนาะ อันนี้
แม่น
มาถากินนั่น พันกระปุ้น ต้องกินกับข้าวได้สามุกเด้
<laughs> กินกับข้าวแล้วดิโอ้ยเจ้านี่ก็ได้ เอ้ยกินเด้อๆไอ้สร้างบ่ต้องเกรงใจเด้อ
โดย
ให้อิ่มเบิดได้
ครับสำหรับ
ผักนางเลิศ
ทางนางเลิศ
ไงก็ผักกีฬากับผักนางเลิศอันนี้
เฮ็ดสามุกอ่ะ ให้พี่ให้น้องเบิ่งบัดหนึ่งนะ
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สู่เนาะ
<laughs> แซ่บบ่ท่าปิดท่าก่อน
สู่สบายเราจับได้ลาดนะ
โอ้
จำหน้าเว้นเหรอ
ยังอันขาดไอ้สาวคนหนึ่งเนาะ เพิ่นเมาสี
โดย
มีชีทำลายผมบ่
เออ ผู้ที่เพิ่นเอา
เพิ่นลิ้นสีลายแล้วเพิ่นเมาสี
เพิ่นลิ้นสีเนาะ
<laughs> ลิ้นสีลายโพด
เมา
ทำจิ้มซีฟู้ดลงไป
เฮาเลยจงไว้เพิ่นบ่สมุก
จง
จงไว้เพิ่นอยู่เนาะ
จงไว้อยู่
เมาสี
ปึ๊บ
แต่เพิ่นช่วงสีแล้วจังคอยมาสานน้ำลัง ต่อ
เพื่อนอ่ะ
กินคำใหญ่เลยอยากแค้นนะบัดนี้
ไปกินบ่เป็นเอาบ่วงสดเอาเนาะ
อืม
บ่วงสดเอาเนาะง่าย
อย่าว่าบ่ได้
ก็ไม่สมัคร
สมัคร
เพื่อไหมล่ะ
ขอลดถ้วยได้บ่ท่า
เพื่อไผ เพื่อไผ
ผู้บางคนก็สิตักแจ่วก้อยใส่กับถ้วยเลย <laughs> กินบ่เป็นว่าซั่น
เอาพุ่นว่าคุบอัน เอาลงถ้วยเลยเนาะ เอาลงถ้วยสดกินเลย
กินใจเย็น
กินคือกล้วยชานพาแดกกล้วยชานพาแดกกันเด้อเถอะจัดการดู ที่ลายเลย
บ่ได้ครึ่งหนึ่งของมันดอก
ที่ลายเลยนะเบิ่งนะ
โอ้ย
บ่ท่าเจ้าพอแล้วบ่
โดดพอแล้วค่อย
พอแล้วเนาะ เบิ่งปลาก่อน เหลือแต่ซี่โครง
กล้วยอีสานสิบพาแดก
โอเคบัดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องทางสาวมุกดาก็สิได้ขอตัวจบคลิปลงส่ำนี้ก็ขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่เบิดทุกๆภาคส่วนเด้อเนาะเอาท่านี้ก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี